สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมในช่อง Gear Pannawat อีกแล้วครับผม วันนี้ผมอยากจะมาทำคลิปพูดคุยนั่นแหละครับ พูดคุยทั่วไปเลย พูดคุยกับคุณที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แหละครับ ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเข้ามาด้วยเหตุบังเอิญหรือว่าเข้ามาเพราะความตั้งใจที่จะกดเข้ามาดูคลิปนี้ ผมอยากจะพูดคุยกับทุกคน ตามชื่อคลิปตามหน้าปกคลิปเลยครับ ผมจะมาพูดเรื่องทำไมถึงกลับมาทำ YouTube อีกครั้ง ถ้าใช้คำว่าทำ YouTube อีกครั้ง แสดงว่าเคยทำแล้วเหรอ ใช่ครับผมเคยทำมาแล้วครับผมเคยทำ YouTube มาเมื่อประมาณ 3-4 ปี ประมาณ 4 ปีที่แล้ว เคยทำอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หยุดทำไป ซึ่งจริงๆช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะ แต่ว่าตัวผมเองนี่แหละที่หยุดทำไปก่อน แล้วก็ทำให้มันหยุดชะงัก แบบคนที่ทำพร้อมๆผมคนที่เริ่มพร้อมๆผมเนี่ยเขาไปกันไกลแล้วแบบไกลมากๆเลย ผมเนี่ยยังติดแงกอยู่ที่เดิมอยู่เลย คือยอด sub ก็ยังน้อยตอนนี้เนี่ยเหมือนเริ่มใหม่เลย ผมคิดว่าเหมือนผมเริ่มทำช่องใหม่เลยนะตอนนี้เนี่ยคือคนที่เข้ามาดูก็น่าจะเป็นคนใหม่ๆ คนที่เข้ามาติดตาม ก็น่าจะเป็นผู้คนใหม่ๆ เพราะว่าตัวผมเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเมื่อ 4 ปีที่แล้วกับตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเลย คือคนที่จะเข้ามาดูเนี่ยน่าจะเป็นคนที่คนละกลุ่มกัน แล้วก็ตัวคอนเทนต์ที่ทำเนี่ยก็น่าจะแตกต่างจากเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะเลย ผมจะเล่าให้ฟังว่าช่องผมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไงมั่ง คือตอนนี้เนี่ยผมลบวิดีโอ ซึ่งน่าเสียดายมาก ตอนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ อยู่ๆก็ลบวิดีโอใน YouTube รวมๆเนี่ยคนดูหลายแสนเลยนะ คนดูหลายแสนเลยรวมๆเนี่ย แต่ว่าอยู่ๆก็ลบไปหมดเลย ลบไปแบบลบไปเฉยเลย ไม่รู้คิดอะไรอยู่ แค่รู้สึกว่าเวลาย้อนกลับไปดูตัวเองเนี่ย ตอนนั้นมันเหมือนคลิปวิดีโอมันออกมาไม่ค่อยดี มันออกมาไม่ค่อยดี เหมือนมีความอาย มีความอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ลบออกไป โอเค เมื่อก่อนเนี่ยในช่องของผมเนี่ยจะทำคลิปหลายแนวเลย หลายแนวเลย แต่ว่าแนวที่ได้รับความนิยมสุดในตอนนั้นสำหรับตัวผมนะ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเกม ผมจะเล่นเกมเล่นหลายๆเกมเลย แล้วก็คนที่มาดูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กคนที่เป็นกลุ่มคนที่มาดูผมเยอะๆเนี่ยจะเป็นเด็ก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมสร้างรายได้จาก YouTube แบบมีโฆษณาขึ้นอะไรเรียบร้อยเลยนะ คือมีโฆษณาขึ้นคลิปของผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้ว ตอนนี้มันไม่มีแล้วโฆษณาที่ขึ้นคลิป เพราะว่ากฎของ YouTube ตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนรีเซ็ตทุกๆปีผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน แต่ว่าหลังจากที่ผมกลับมาทำ YouTube เนี่ยผมก็ไปดูหลังบ้าน YouTube อะไรใช่ไหม คือมันเหมือนให้ขึ้นมาให้ผมทำเหมือนภารกิจหรือว่า quest อะไรสักอย่างให้สำเร็จตามเป้าหมายก่อนถึงจะมีโฆษณาขึ้น ก็คือให้มีคนดู 4,000 ชั่วโมงวิดีโอใน YouTube ถึงจะมีโฆษณาขึ้น แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำได้แล้วนะ 4,000 ชั่วโมงทำได้แบบชิวๆเลยก็ทำได้ มันเยอะนะ 4,000 ชั่วโมงเหมือนจะเยอะ แต่ว่าไม่เยอะเกินความตั้งใจครับผมเชื่อแบบนั้นมันไม่เยอะเกินความตั้งใจ ซึ่งตอนนี้เนี่ยของผมมันรีเซ็ตใหม่เป็นศูนย์นับตั้งแต่วันที่ผมเพิ่งเริ่มมาทำคลิปใน YouTube ใหม่ และตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ประมาณ 30 ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดี หลังจากนี้เนี่ยผมจะตั้งใจทำคลิปและพยายามทำคลิปออกมาให้มีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือผมรู้เลยว่าปัจจัยด้านคุณภาพคลิปเนี่ยมันมีทั้งเรื่องภาพเรื่องเสียง เรื่องแสงเรื่องหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบโดยรวม ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ดีอะไรเลย ผมมีแค่มือถือขาตั้งกล้อง แบบขาตั้งกล้องที่หักแล้วด้วยซ้ำผมแทบจะไม่มีอะไรที่มันมีคุณภาพเยอะ ๆ เลยโน้ตบุ๊กของผมก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ธรรมดามาก ๆ แต่ผมก็จะพยายามอัดคุณภาพไปทางด้านเนื้อหาและทางด้านอื่น ๆ ที่ผมสามารถทำได้ก็แล้วกัน และถามว่าคอนเทนต์เนี่ยจะเป็นไปในแนวทางไหน ผมบอกเลยว่าคอนเทนต์เนี่ยสเปซสปะแน่ๆครับผมสเปซสปะแน่ คือผมอยากจะให้ทุกคนติดตามชีวิตผมเข้าใจ feel ไหมแบบผมอินกับอะไรอยู่ ผมทำอะไรอยู่ และผมมีอะไรมาแนะนำให้ทุกคน ผมอยากให้ทุกคนติดตามผม เพราะชอบการใช้ชีวิตของผม ถ้าผมอินกับอะไร ผมทำอะไร และทุกคนที่มาดูคลิปผม ที่ผมถ่ายทอดออกไปเป็นคลิปเนี่ย และทุกคนมาดู แล้วทุกคนชอบในสิ่งที่ผมถ่ายทอดออกไป มันเป็นความสุขมากๆครับ มันเป็นความสุขมาก และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมกลับมาทำ YouTube คือ พูดง่ายๆตัวเงิน ผมอยากให้มันเป็นงาน ผมจริงจังกับเรื่องเงิน และจริงจังกับเรื่องงานมากๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถามว่ามันเป็นงานไหม มันถือว่าเป็นงานของผมในประมาณ 4 ปีที่แล้ว เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างได้รายได้จากมันเลยนะ เพราะตอนนั้นผม stream และคนที่เข้ามา donate เนี่ยก็มีมาเรื่อยๆ คือก็ได้เงินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็หยุดทำไป เพราะเนื่องด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ตอนนั้นเนี่ยเหมือนชีวิตผมตอนที่เลิกหยุดไปนะ ผมเนี่ยอยากหาอะไรที่มันเป็นกระแสเงินสดแบบที่มันเยอะกว่าที่ทำได้ณเวลานั้น คือ stream เนี่ยถามว่ามันได้เงินไหม ตอนนั้นมันได้ครับผม แต่มันก็ไม่ได้ได้เยอะแบบเยอะมากๆ มันไม่ได้ได้เยอะเลย ช่องผมเป็นช่องที่เล็กมากๆ แค่ได้เงินเข้ามาในแต่ละครั้งก็ถือว่าดีแล้วสำหรับตอนนั้น ถือว่าแค่มียอดเงินเข้ามา ถึงจะไม่ได้เยอะมากมาย มันก็ถือว่าดีแล้ว ผมเนี่ยหยุดทำไปไปทำอย่างอื่นที่หาเงินได้มากกว่า แล้วก็ผมรู้สึกว่า YouTube เนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ในการที่จะหาเงินให้ได้ทันที เยอะๆในช่วงเวลานั้นก็เลยไปทำอย่างอื่น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปทำอะไรมามั่งเล่าในคลิปอื่นนะไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้ผมขอพูดเรื่อง YouTube ก่อน แล้วต่อมาก็คือ ผมมองว่า YouTube เนี่ยมันเป็นธุรกิจได้นะเป็นธุรกิจได้ทำให้เป็นงานได้เป็นธุรกิจได้ แต่ต้องใช้เวลาในการสร้างธุรกิจเนี้ยนานพอสมควรนานพอสมควร มีคนทำได้นะภายในระยะเวลาสั้นๆ แบบทำคลิปใน YouTube ทำคลิป 2 คลิป 3 คลิป 4 คลิปแล้วดังขึ้นมาได้ มีถามว่ามีไหมมันมี แต่ว่าโดยทั่วไปนะ โดยทั่วไป การที่จะทำ YouTube เนี่ย ถ้าเราไม่ใช่คนที่ครีเอทีฟเก่ง เราไม่ใช่คนที่พูดหน้ากล้องเก่ง เราไม่ได้เป็นคนที่แสดงออกเก่งอ่ะไม่ได้เป็นคนหา ไม่ได้เป็นคนมีความสามารถ หรือว่าเป็นคนที่ทุกคนจะต้องมาติดตาม ถ้าเราไม่ใช่คนแบบนั้น เราจะทำ YouTube แล้วประสบความสำเร็จยากครับผม ซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งอะไรขนาดนั้นนะ เห็นผมเหมือนพูดเก่ง เห็นผมเหมือนกล้าแสดงออก เหมือนผมมีอะไรที่สามารถทำ YouTube ได้ จริงๆผมไม่ได้เก่งอะไรแบบนั้นเลย ผมแค่ใช้ ใช้คำว่าฝึกฝน ผมเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างคือ ผมทำได้หมดแหละอยู่ที่ผมจะทำหรือไม่ทำถ้าผมอยากจะทำผมก็จะพยายามฝึกจนได้นั่นแหละครับ จนทำได้ ถึงมันจะออกมาไม่ perfect หรือว่าออกมาไม่ดี ผมก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะออกมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เหมือน YouTube ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้มีกล้องที่ดีมากๆ ผมไม่ได้มีการจัดแสงที่ดีมากๆ และผมบอกเลยว่าคุณภาพเสียงที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ มันเป็นคุณภาพเสียงที่ค่อนข้างต่ำค่อนข้างต่ำเลยนะครับ แต่ผมก็เชื่อมั่นในตัวผมว่าผมสามารถพัฒนาได้และทำออกมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆได้ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามช่องน้อยๆ ช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยครับ หลังจากนี้ผมจะผลิตคอนเทนต์ออกมาให้รับชม เป็นคอนเทนต์ที่บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบยังไงก็ไม่ได้บังคับกัน แต่ว่าถ้าชื่นชอบในตัวผมชื่นชอบในสไตล์ของผม หรือว่าชื่นชอบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับช่องผมหรือเกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ที่ผมทำซึ่งล่าสุดเนี่ยผมก็ทำคลิป vlog ไปเยี่ยมพลทหาร แล้วก็ทำคลิปเพิ่งพูดไปเกี่ยวกับคนนครศรีธรรมราชทำไมต้องดุทำไมต้องมีปืนอันนี้คลิปนี้เพิ่งทำไปเลยเพราะส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนนครศรีธรรมราชก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้เพิ่งทำคลิปเพิ่งโพสต์ไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็ฝากไปรับชมด้วยนะอ่ะยังไงคลิปนี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนนั่นแหละไอ้ส่วนเรื่องระหว่างที่ไม่ได้ทำ YouTube แล้วไปทำอย่างอื่นเนี่ยไปทำอะไรมา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าก็แล้วกันนะ พอดีผมทำหลายอย่าง ผมมีอะไรมาเล่าเยอะแยะมากมายเลย ผมทำเยอะมาก ผมทำอะไรในหลาย ๆ อย่างในช่วงชีวิตของผมเนี่ยเหมือนผมแบบสเปะสปะในการใช้ชีวิตแบบอยู่ในช่วงลองแล้วก็ลองหลาย ๆ อย่างเยอะมาก ๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจริงจังนะอยากจะมาจริงจังกับ YouTube และอยากให้ทุกคนที่ได้รับคอนเทนต์ออกไปได้รับวิดีโอออกไปสนุกแล้วก็แบบดูไปแล้วไม่เบื่อ คือถ้ามีคนมาติดตามผม ผมอยากให้เขาดูคลิปผมแล้วเขาสนุกจริง ๆ อันนั้นมันเป็นความสุขของผม และถ้าเราทำเรื่องนี้ให้มันเป็นงานได้ด้วย ผมว่ามันคงจะสุดยอดมากๆเลย ยังไงผมก็จะรอวันนั้นรอวันที่แบบผมปล่อยคลิปออกไป ทุกคนรู้สึก enjoy ผมก็รู้สึก enjoy วันนั้นมันจะมาถึงแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นทั้งผมทั้งคุณจะช่วยกันครับผม ไว้เจอคลิปหน้าผมบ๊ายบาย